ไปดูต่อกันที่ 4 หนุ่มหล่อกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับ 4 หนุ่ม TRINITY นั่นเองค่ะโอ้โห ต้องบอกว่าดีใจมากๆเลยที่น้องๆมาร่วมด้วยช่วยเหลือผู้ประสบภัยโควิดนี่นะคะนำมาโดยน้องเจมส์ธีรดลน้องเติร์ดลภัสปอร์เช่ศิวกรแจ็คกี้จักรินค่ะน้องๆเนี่ยไปร่วมกันแพ็คถุงยังชีพจำนวน1,000 ถุงค่ะได้จากกิจกรรม 4NOLOGUE Sharing Box นะคะเตรียมส่งต่อให้กับองค์กรการกุศลและก็ผู้ที่ขาดแคลนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดนั่นเองค่ะพร้อมทั้งเตรียมมอบเงินให้กับโรงพยาบาลรัฐเพื่อสมทบทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์แล้วก็มอบเงินเพื่อสมทบทุนช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบอันเกิดจากไฟป่าจังหวัดเชียงใหม่อีกด้วยละค่ะ
ช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบนะครับผมจากไวรัสโควิด -19 แล้วก็จากไฟป่าเชียงใหม่ด้วยครับ
ครับผมก็จำนวนถุงทั้งหมด 1,000 ถุงนี้เราจะนำไปให้ผู้สูงอายุนะครับ เด็กแล้วก็คนทั่วไปด้วยครับ
โดยเราจะมอบให้ทั้ง 4 องค์กรครับผมก็จะมีมูลนิธิเพื่อการพัฒนาเด็ก แล้วก็มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม มูลนิธิเพื่อนหญิง แล้วก็มูลนิธิพิทักษ์สตรีครับผม
สถานการณ์แบบนี้ทุกคนก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะฮะ
ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผม
ครับผม
ครับผมสู้ๆครับ
ปิดหน้ากากยังรู้เลยว่าเท่นะคะ หล่อทั้ง 4 หนุ่ม TRINITY เลยนะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเป็นลูกทุ่งสาวน้องธัญญาอาสยามนะคะสำนึกรักบ้านเกิดเป็นห่วงพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะก็เป็นจังหวัดบ้านเกิดของน้องรวมไปถึงบุคลากรทางการแพทย์นะคะที่กำลังต่อสู้กับโควิดตอนนี้ค่ะน้องก็เลยขอส่งน้ำใจเล็กๆน้อยๆด้วยการมอบเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพร้อมกับแอลกอฮอล์ให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดจำนวน300ชิ้นนะคะเอาไปแจกจ่ายแล้วก็จัดสรรปันส่วนกันไปแล้วก็บอกด้วยว่าเราจะผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันนะคะแฟนคลับเนี่ยเข้ามากดไลค์กดหัวใจให้น้องธัญญากันรัวๆเลยช่วงนี้แหมดูจะมีความสุขเป็นพิเศษนะคะอิ่มทั้งบุญอิ่มทั้งความรักเลยละจ้า
อืม